รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ และจะได้แนะนำวิธีปฏิบัติตนให้ถูกต้อง เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในช่วงที่ผ่านๆมานะคะ หลายๆท่านอาจจะได้ยินได้ฟังข่าวเรื่องของการแพร่ระบาดของอหิวาตกโรคกันมาบ้างแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทางองค์การอนามัยโลกยังได้ออกมาประกาศเตือนว่าอหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่อีกด้วยนะคะ ซึ่งโรคนี้ค่ะจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ และเรื่องของสาเหตุของโรคนี้จะเป็นสาเหตุมาจากอะไรนะคะ กลุ่มเสี่ยงเป็นใครกันบ้าง รวมไปถึงวิธีการป้องกันและรักษาจะทำได้อย่างไร วันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่นะคะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงมนัสวินีภูมิวัฒน์ค่ะ ท่านเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ และยังเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะ คุณหมอ ค่ะ คุณหมอคะ พอเราได้ยินข่าวว่ามีการแพร่ระบาดของอหิวาตกโรคในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่ะ เราก็เกิดความวิตกกังวลเนาะคุณหมอเนาะ ค่ะ เอ่อ เรื่องของการออกมาประกาศเตือนขององค์การอนามัยโลกค่ะว่าอหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่นะคะ แสดงให้เห็นว่าอหิวาตกโรคนี้มีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ค่ะ ก็จากสถานการณ์นะคะ เราก็มีอุบัติการณ์ที่ได้รับรายงานมาว่าทั่วโลกตอนนี้มีผู้ป่วยอหิวาตกโรคประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น กว่ารายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเสียชีวิตประมาณ ห้าพัน กว่ารายค่ะ ซึ่ง ทำให้เห็นความรุนแรงของโรคนะคะ เมื่อพิจารณาถึงอัตราการเสียชีวิตก็คือ เจ็ดร้อย กว่าคนในประชากรแสนคนจะมีค่ะ
ค่ะ อืม
ก็อันนี้นะคะก็พบการแพร่ระบาดในประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อย่างเช่นอันดับหนึ่งคืออินเดีย
ค่ะ
ประมาณหมื่นกว่ารายนะคะ แล้วก็อันดับสองรองลงมาเป็นเมียนมาประมาณ
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย กว่ารายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งแล้วก็ประเทศอื่นๆก็จะมีบังกลาเทศ เนปาล แล้วก็มีประเทศไทยค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีความเสี่ยงในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดของการเข้าถึงห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็การขาดการมีสุขอนามัยที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็สุขอนามัยส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพก็คือทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะทำให้มีอาการของท้องร่วงการขาดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีความเสี่ยงในผู้ที่มีโรคประจำตัวกลุ่มเด็กเล็ก แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
อืม
ประเทศไทยการที่ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศว่าเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่ก็จะบ่งบอกถึงการต้องการให้แต่ละประเทศในแต่ละโลกในในโลกนี้นะคะ มีการตื่นตัวให้ตอบสนองของระบบสุขภาพค่ะในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคเป็นหลักนะคะ แล้วก็การให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงค่ะ
ค่ะ ก็ต้องมีการออกมาแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างทั่วถึงแล้วก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของอหิวาตกโรคในช่วงสมัยก่อนๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เวลาที่มีเกิดโรคระบาดอะไรต่างๆ เขาก็จะเรียกว่าโรคห่านะคะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นชื่อที่เรียกโดยรวมๆใช่ไหมคะ เวลาที่มีโรคระบาดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆ ค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ แล้วก็มี
โรคห่าก็จะเป็นโรคที่เขาพูดกันตั้งแต่สมัยโบราณ
อ่ะ
เพราะว่าโรคนี้มีประมาณ
ค่ะ
สองร้อย กว่าปีมาแล้วค่ะ
ค่ะ ก็จะส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสุขอนามัยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันค่ะคุณหมอคะ มีจำนวนผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ตามที่บอกไปคร่าวๆนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกมีได้รับรายงานผู้ป่วยอหิวาตกโรคอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน กว่ารายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตไปถึง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง รายนะคะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เจอที่ประเทศอินเดียเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจำนวน ห้าสิบสอง รายในอินเดียแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ ในประเทศไทยมีผู้ป่วย ห้า อ่า หก รายรวมล่าสุดนี้นะคะ แต่ว่ามี ห้า รายที่มีความเชื่อมโยงทางระบาดวิทยา ซึ่งก็รักษาหายหมดแล้วไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ ซึ่ง ห้า คนนี้ก็จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเดินทางข้ามชายแดนไปที่ประเทศเมียนมาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเราอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ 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 คุณหมอคะ มาพูดถึงเรื่องของสาเหตุของอหิวาตกโรคกันบ้างนะคะ เรื่องของสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรคะคุณหมอ
ค่ะ เอ่อ อหิวาตกโรคก็จะเกิดจาก อ่า เป็นการติดต่อทางอาหารและน้ำนะคะ ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Vibrio cholerae นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเชื้อตัวนี้มันก็จะสามารถสร้างสารพิษออกมาได้ แล้วก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในอาหารและน้ำที่ไม่สะอาดนะคะ รวมถึงน้ำแข็งด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ อา อาการของผู้ป่วยก็คือถ้าได้รับเชื้อเข้าไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันค่ะ ว่าภูมิคุ้มกัน อ่า ถ้า ถ้าไม่มี ปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้นะคะ แต่คนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้
ค่ะ
มีอาการรุนแรงนะคะ ก็คืออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ตัวอย่างที่เด่นมากก็คือเป็นอุจจาระ แล้วก็เป็นลักษณะเป็นน้ำซาวข้าวเป็นสีเหมือนน้ำซาวข้าวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเด่นที่โรคติดเชื้อ ทางเดินอาหารอื่นๆ ก็จะไม่ค่อยเจอลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าผู้ป่วยอหิวาตกโรคนะคะ ที่มีเชื้ออยู่ไม่ขับถ่ายในส้วมนะคะ เชื้อจากอุจจาระก็จะปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมในอาหารและน้ำนะคะ กลับสู่ร่างกายโดยการรับประทานอาหารและน้ำที่ปนเปื้อนค่ะ ดังนั้นก็คือเราจะเจอการระบาดของอหิวาตกโรคในพื้นที่ที่การสุขาภิบาลไม่ดีนะคะ
อืม
ไม่มีการใช้ส้วมหรือว่าใช้ส้วมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็ขาดแคลนน้ำสะอาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ผู้ที่มีกลุ่มเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือจะเป็นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำค่ะ เป็นสาเหตุหลักค่ะ
อืม ค่ะ อย่างที่คุณหมอได้พูดถึงเรื่องของอาการถ่ายเหลวเป็นน้ำจน เอ่อ ถึงขั้นที่เรียกว่าเหมือนน้ำซาวข้าว อันนี้ก็ถือว่ามีการถ่ายหลายครั้งมากใช่ไหมคะคุณหมอ จนจนแบบไม่มีอะไรที่จะต้องถ่ายแล้ว
ใช่ค่ะ เออใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือเรา เราก็จะไม่ได้นับเรื่องของจำนวนครั้งใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
ค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไป เกณฑ์การบอกว่าคนนี้เป็นอาหารเป็นพิษหรือว่าอุจจาระร่วงเนี่ยก็คือจะมีการถ่าย สาม ครั้งขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ป่วยของอหิวาตกโรคเนี่ยก็จะมีการอาการของอุจจาระร่วงเฉียบพลันอย่างรุนแรงภายใน สอง ชั่วโมงถึงห้าวันนะคะ
อืม
เฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม วันหลังรับเชื้อค่ะ
ค่ะ ค่ะอาการจะมีไข้ร่วมด้วยไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่มีไข้นะคะ อาจจะไม่ปวดท้อง
อืม
แต่ว่าอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้ แล้วอาการ อุจจาระร่วงเป็นน้ำจนขาดน้ำก็จะเป็นอาการที่สำคัญของอหิวาตกโรคค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างงี้เรื่องของภาวะแทรกซ้อนค่ะ มันสามารถที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะคุณหมอคะ
ภาวะแทรกซ้อนก็ ก็จะเป็นเรื่องของการขาดน้ำนะคะ จนเกิดภาวะช็อกหมดสติค่ะ ค่ะจนเสียชีวิตโดย
อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้สูง สูงอายุเด็กเล็กหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชื้ออหิวาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะคุณหมอคะ มันมีการกลายพันธุ์ไปยังไงบ้างไหมคะคุณหมอ
เชื้อนะคะก็คือจะมีหลักๆก็คือ สอง สายพันธุ์จะเป็น โอ วัน กับ โอ หนึ่งสามเก้า นะคะ ที่จะเจอบ่อย
ค่ะ
ค่ะ ที่จะเจอครั้งแรกๆเนี่ยเมื่อประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเจอที่ประเทศอินเดียนะคะ การ การระบาด หนึ่ง หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่หกเนี่ยจะเจอที่ประเทศอินเดีย ซึ่งจะเป็นลักษณะ classical biotype นะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเจอเชื้อในช่วงคศสอง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเนี่ยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ จะมีชื่อว่า เอลทอค่ะ แล้วก็มีพัฒนาสายพันธุ์
ค่ะ
เกิด variant เกิดเกิดการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมี โอ หนึ่งสามเก้า เบงกอลเจอที่บังกลาเทศแล้วก็อินเดียนะคะ แล้วก็พัฒนาจนเป็นในช่วงปี สองพัน จะเจอลักษณะของเอลทอ variant นะคะค่ะซึ่งจะเจอที่อินเดียอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็คืออ่ามันจะมีความเก่งมากขึ้นนะคะ
อืม
เช่นทำให้ประสิทธิภาพในการก่อโรคทำได้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ
ตัวตัวของเชื้อสามารถผลิต toxin หรือพิษได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เกาะกับเซลล์เยื่อบุลำไส้ได้ดีขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทนอยู่ในสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นค่ะ ก็จะเป็นการกลายพันธุ์ของเชื้อมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ถือว่ามีความรุนแรงมากขึ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะบางคนบางบางสายพันธุ์ก็มีอาการรุนแรงค่ะ
ค่ะ อืม
บางสายพันธุ์ก็อาจจะมีน้อยกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นกับภูมิคุ้มกันของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างที่คุณหมอได้บอกไปว่ากลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นในกลุ่มของเด็กเล็ก แล้วก็ผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมคะ อันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่ได้แยกว่าเป็น อ่า จำกัดช่วงอายุใช่ไหมคะ
อ่าไม่ได้จำกัดช่วงอายุค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าอ่าก็คือถ้าเป็นเด็กเล็กหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุก็จะมีภูมิคุ้มกันที่จะน้อยกว่าคนปกติอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังว่าหากมีอาการที่เข้าข่ายอาหารเป็นพิษหรืออุจจาระร่วงค่ะ
อืม
ก็ควรจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องรีบพาไปพบแพทย์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อย่างอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณหมอคะ ความรุนแรงของอาการมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เรา เราสามารถสังเกตได้ยังไง แล้วก็อาการรุนแรงขั้นไหนที่ถือว่าจะต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คืออ่าอาการก็คือถ้ามีอุจจาระถ้าถ้าถ่ายอุจจาระปริมาณมากค่ะ จนแบบหมดแรงแล้วก็มีลักษณะของการขาดน้ำนะคะเช่นปากแห้งคอแห้ง
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นชีพจรเต้นเร็ว
ค่ะ
หรือว่ากระบอกตาค่อนข้างโบก็คือจะมีลักษณะของอาการขาดน้ำค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็หมดสตินี่คือค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็คือจะต้องมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะพาไปโรงพยาบาลด้วยค่ะในกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเพียงแค่อาหารเป็นพิษ
ใช่ค่ะ
ธรรมดาเนาะ ในขั้นต้นก็จะ
บางคนจะไม่มีอาการด้วย
อาจจะซื้อเกลือแร่มารับประทานเอง อันนี้ก็คือก็อาจจะหายไปได้เองไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะ ก็สามารถหายได้เองได้
ค่ะ
ถ้าคนที่สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็แนะนำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือให้จิบน้ำเกลือแร่
อืม
โอ อาร์เอส
อืม
นะคะ ให้ละลายตามที่ข้างกล่องก็คือ หนึ่ง ซองกับน้ำต้มสุกนะคะหนึ่ง
ค่ะ
แก้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆจิบทีละน้อยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่บ่อยครั้งเพื่อป้องกันภาวะช็อกจากการสูญเสียน้ำและเกลือแร่นะคะ แต่ถ้าจิบเกลือแร่แล้วอาการยังไม่ดีขึ้นต้องรีบพาไปสถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ
ค่ะ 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 พอไปถึงคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอจะมีการตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างคะ เกี่ยวกับโรคอหิวาตกโรคเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นอหิวาตกโรคเลยเนี่ยเขาก็ต้องดูอาการก่อนนะคะว่าอาการเนี่ยเป็นอาหารเป็นพิษทั่วไปหรือว่าเป็นเชื้ออื่นๆหรือเปล่านะคะเบื้องต้นจะนำอุจจาระมาตรวจค่ะว่าว่ามีเชื้ออะไรที่ที่แปลกๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าอุจจาระร่วงชนิดอื่นก็จะมาด้วยอาการไข้เป็นสำคัญก็มีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแต่ของอหิวาตกโรคถ้าจะจำเพาะเจาะจงว่าเป็นอหิวาตกโรคเลยเนี่ยจะต้องมีการเพาะเชื้อค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งก็จะมีกระบวนการกรรมวิธีต่างๆค่ะว่าเป็นอ่าเป็น Vibrio cholera serotype biotype ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วิธีการเพาะเชื้อระยะเวลาในการที่จะตรวจวินิจฉัยใช้เวลานานไหมคะคุณหมอ
อ่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้แน่ใจนะคะก็อาจจะสักอ่าประมาณในช่วงหนึ่งสัปดาห์ค่ะน่าจะทราบผลค่ะเพราะว่าอันนี้คือต้องต้องดูอาการเด่นของคนไข้ก่อนเพราะว่าหมอไม่ได้เอาทุกคนมาตรวจหาอหิวาตกโรคนะคะก็ต้องดูว่าอาการเข้าได้มีประวัติเสี่ยงไปในพื้นที่ที่มีการระบาดหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ บางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องของอาหารเป็นพิษด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของการวิธีการรักษาค่ะคุณหมอคะ อหิวาตกโรคเรามีวิธีการรักษาได้ยังไงบ้างคะ
เนื่องจากจะเป็นแบคทีเรียเราก็จะมียาปฏิชีวนะที่จำเพาะในการรักษานะคะ
ค่ะ
แล้วก็การทดแทนสารน้ำค่ะคนที่ได้รับสารน้ำไม่เพียงพออาจจะต้องพิจารณาการให้สารน้ำทดแทนค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องรักษาประคับประคองต่อไปจนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ อย่างในเคสที่หนักๆนี่คือจะต้องมีวิธียังไงบ้างคะคุณหมอ
เอ่อเคสที่หนักๆอันนี้ก็คือต้องทดแทนก็ต้องดูว่าถ้าเป็นเรื่องของภาวะช็อกจากการขาดน้ำค่ะก็ต้องมีการให้สารน้ำทดแทนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องพิจารณาว่าเป็นลักษณะสารน้ำแบบไหนซึ่งแพทย์ก็จะเป็นคนพิจารณาเรื่องแนวทางการรักษาอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของวิธีการป้องกันโรคอหิวาล่ะคะคุณหมอ เรามีวิธีการป้องกันได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะวิธีการป้องกันอหิวาตกโรคและโรคที่มาจากอาหารและน้ำอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษทุกประการนะคะก็ต้องยึดหลักสุกร้อนสะอาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะไม่กินอาหารดิบหรือว่าสุกๆดิบๆค่ะอาหารปรุงสุกที่ปรุงไว้แล้วเกินสองชั่วโมงนะคะต้องอุ่นร้อนให้ทั่วถึงนะคะกินทุกครั้งค่ะแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็หรือว่าแล้วก็น้ำสะอาดนะคะทุกครั้งนะคะก่อนหยิบจับอาหารนะคะก่อนชงนมให้เด็กก่อนและหลังดูแลผู้ป่วยนะคะหลังเข้าห้องน้ำแล้วก็หลังสัมผัสสิ่งสกปรกแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นก็คือต้องดื่มน้ำต้มสุกนะคะบางคนคิดว่าน้ำต้มสุกเป็นยังไงคือมันจะต้องเดือดปุดๆประมาณสักหนึ่งนาทีค่ะถึงจะเรียกว่าต้มสุกนะคะเพราะว่าถ้าน้อยกว่านั้นก็อาจจะความร้อนไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้หมดค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วได้ไหมคะ
เย็นแล้วเย็นแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ
เลือก อ่า เลือก เลือกรับประทานน้ำที่อยู่ในภาชนะที่ปิดสนิทนะคะ ไม่มีรอยรั่วค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของการล้างมือก็สำคัญและจำเป็นล้างมือให้ครบทั้ง
สำคัญมากค่ะ
เจ็ด ขั้นตอนด้วย
ใช่ค่ะถึงข้อมือถึงซอกนิ้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซอกเล็บนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างอาหารที่ เอ่อ ไม่ว่าเราจะทำรับประทานเอง หรือว่าอาหารที่ซื้อจากตลาดมา เงี้ยค่ะ แล้วเรานำมาเก็บไว้แช่ไว้ในตู้เย็น อันนี้สามารถก่อให้เกิดเชื้อโรคอหิวาต์ได้ไหมคะคุณหมอ
อ่า อาหารที่ทิ้งไว้นานๆนะคะก็คือมันมีโอกาสที่จะมีเชื้อก่อโรคอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับอหิวาเป็นโรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำค่ะ ซึ่งสามารถปนเปื้อนในอาหารและน้ำที่ไม่สะอาดได้ค่ะ ดังนั้นก่อนเลือกซื้ออาหารมาปรุงก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเป็นอาหารที่สดใหม่หรือเปล่า ถ้ามีรูปรสกลิ่นสีที่ผิดปกติไปจากเดิมก็ไม่ควรนำมาปรุงอาหารหรือว่ารับประทานค่ะ
ค่ะ อย่างอาหารที่เราเลือกซื้อตามตลาด เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าร้านไหนถูกสุขลักษณะบ้างเนาะ ก็ดูจากเรื่องของแมลงวันด้วย แมลงวันนี่คือพาหะชั้นดีเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ทั้งแมลงวัน
ค่ะ
ทั้งหนู ทั้งแมลงสาบค่ะสามารถ
อืม
เอ่อ นำพาเชื้อก่อโรคได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางที่ดีคือปรุงอาหารเองที่บ้านจะปลอดภัยกว่านะคะคุณหมอ
<chuckles> บางบางคนเขาก็อาจจะไม่สะดวก แต่ว่าให้เลือกร้านที่สะอาดค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้ามัน เอ่อ มื้อนั้นมัน มันอาหารหน้าตาแปลกๆ รสชาติแปลกๆ กลิ่นไม่ดีก็ไม่ควรรับประทานค่ะ
ค่ะ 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 ทีนี้พูดถึงเรื่องของวัคซีนกันบ้างค่ะคุณหมอ วัคซีนสำหรับป้องกันอหิวาต์ ปัจจุบันนี้มีในประเทศไทยใช่ไหมคะคุณหมอ
มีค่ะ
ค่ะ มี แต่ว่าก็จะเป็นเฉพาะบางกลุ่มที่จำเป็นจะต้องฉีดใช่ไหมคะ มีกลุ่มไหนบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ กลุ่มที่จำเป็นต้องได้รับวัคซีนก็จะเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ไปต้องไปมีหน้าที่ไปสัมผัสกับคนที่มีความเสี่ยงต่อการ
ค่ะ ค่ะ
นำเชื้อเข้ามาระบาดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือจะมีการแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานสอบสวนโรค หรือว่าอยู่ที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศค่ะ โดยเฉพาะประเทศที่มีการระบาดอย่างประเทศเมียนมาเป็นต้นค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ได้แนะนำให้บุคคลทั่วไปต้องฉีดนะคะเพราะว่าบางทีก็มีความเสี่ยงจากการแพ้วัคซีนด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็คนทั่วไปที่ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นต้องเดินทางไปประเทศเมียนมาหรือประเทศอินเดียเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีน แค่ยึดหลักสุกร้อนสะอาด
ค่ะ
แล้วก็การล้างมือที่เราประชาสัมพันธ์กันไปก็สามารถป้องกันโรคได้ในระดับหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของวัคซีนเนี่ยค่ะ สำหรับคนที่ เอ่อ จำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนเนี่ยค่ะ มันเป็นวัคซีนแบบไหนคะคุณหมอ แบบทานหรือแบบฉีดยังไงคะ
เป็นวัคซีนแบบทานค่ะ
อืม
ซึ่งวัคซีนนี้นะคะจะต้องได้รับอย่างน้อย สอง โดส ห่างกันประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงหก สัปดาห์ โดยทั่วๆไปก็คือ สอง สัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวัคซีนนี้อาจจะมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคประมาณ หกสิบ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีผลแค่ประมาณ สอง ปีค่ะ
อืม
ก็คือไม่ได้แนะนำให้ฉีดว่าฉีดจะคุ้มไหม เพราะว่าเข็ม โดสหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้แนะนำให้บุคคลทั่วไปฉีดเนาะ ก็สำหรับ
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์จริงๆ แล้วก็เป็นผู้ที่
จำเป็นต้องเดินทางใช่ค่ะ
จำเป็นจะต้องเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะคะ อาการข้างเคียงนะคะคุณหมอ พอ พอจะมีอาการข้างเคียงไหมคะสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว
ค่ะ ก็จะเป็นอาการของคนที่ได้รับวัคซีนนะคะ ว่าบางคนอาจจะแพ้ก็ได้ในสามสิบ
อืม
นาทีแรก ดังนั้นก็คือหลังได้รับวัคซีนแต่ละครั้งก็ควรจะนั่งสังเกตอาการเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ว่ามีอาการแพ้ใดๆไหมนะคะ
ค่ะ อืม
อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีอาการทางระบบทางเดินอาหารได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้ ก็ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่รุนแรงมากเท่าไหร่
แต่บางคนก็รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
เนาะ ค่ะ
เพราะ
อืม
มันมีคนแพ้วัคซีนเหมือน เหมือนทุกวัคซีนค่ะว่า
อ๋อ ค่ะ
สามารถมีอาการแพ้ได้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ค่ะ อืม อย่างนี้ก็ต้อง ต้องทดสอบดูก่อนเนาะดูอาการของตัวเองก่อนว่ามี
ใช่ค่ะ
มี อ่า สภาพร่างกายที่แข็งแรงมากแค่ไหนเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็มีประวัติแพ้วัคซีนอื่นๆมาก่อนหรือเปล่าค่ะ
อืม
ก็ต้องดู
ค่ะ
ถ้ามีประวัติแพ้วัคซีนมาก่อน อาจจะต้องมีการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นกรณีพิเศษค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ ในช่วงนี้ค่ะ ทางหน่วยงานสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่เองได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของอหิวาตกโรคบ้างไหมคะ เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะเป็นกังวลเนาะ พอได้ยินข่าวว่ามีเรื่องของอหิวาแพร่ระบาดแบบนี้ก็มีอาจจะมีความกังวลบ้างค่ะ เรามีการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีการประชาสัมพันธ์นะคะ ทางเพจ Facebook นะคะ สื่อสารความเสี่ยงสครหนึ่งเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี อ่า มี มีข่าวที่ประชาสัมพันธ์ตามสถานีวิทยุต่างๆนะคะตามเสียงตามสายต่างๆค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะ โดยยึดหลักสุขร้อนสะอาดนะคะ เพื่อป้องกันโรคที่มาจากทางเดินอาหารและน้ำ โรคอุจจาระร่วง โรคอาหารเป็นพิษค่ะ อย่างสม่ำเสมอ แล้วเราก็ได้ย้ำเตือนว่าตอนนี้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ไม่ได้เจอ อ่า ผู้ป่วยที่เกิดในประเทศไทย อาจจะมีความเชื่อมโยงนะคะ คนที่ป่วยอาจจะมีความเชื่อมโยงจากคนที่เดินทางมาจากประเทศที่มีการระบาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการก็อยากจะให้คุณหมอได้ฝากถึงท่านผู้ชมสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากอหิวาตกโรค รวมไปถึงเน้นย้ำว่าไม่ต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคนี้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับอหิวาตกโรคนะคะ เป็นโรคทางเดินอาหารนะคะ ที่ ที่เรา คุ้นเคยกับชื่อนี้มาประมาณหลายสองสองร้อยปีแล้วนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เราเราเจอผู้ป่วยนะคะในประเทศไทยนะคะระลอกล่าสุดเดือนธันวาคมประมาณ ห้าหก รายนะคะ ซึ่งทุกรายตอนนี้ได้รับการรักษาหายเป็นปกติแล้วนะคะ ไม่ได้มีรายงานผู้ป่วยมาเพิ่มเติมนะคะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะคะ ใส่ใจดูแลนะคะ ตระหนักในเรื่องของความสะอาดนะคะ สุขาภิบาลอาหารและสิ่งแวดล้อมนะคะ การใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะนะคะ การยึดหลักสุกร้อนสะอาดนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะ ไม่รับประทานอาหารดิบๆสุกๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังสัมผัสอาหารที่หรือว่าสิ่งสกปรกค่ะ ก่อนรับประทานอาหารนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอหิวาตกโรคเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แพทย์หญิงมนัสวินีภูมิวัฒน์ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ และผู้ช่วยอำนวยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ที่ได้มาพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะเรื่องของอหิวาตกโรคนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเองให้ดีๆนะคะ รวมไปถึงคนในครอบครัวด้วยเรื่องของการล้างมือยังเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สามารถที่จะป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆได้นะคะ และวันนี้ค่ะรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนหมดเวลาแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ